จดหมายส่งจากอเมริกวยนะครับ
อเมริกา
นี่ อเมริกวยหัวคานะ พอเราแกะอย่างหนึ่งเสร็จแล้ว ถือให้โดนนี่เนี่ย เราจะมาแกะนะครับว่ามีกี่ชั้นกัน โอ้โห นี่หลายชั้นมาก แสดงว่าข้างในมีเพชรแน่นอน โอ้โห นี่กี่ชั้นเนี่ย จดหมายจากอเมริกวยครับ ข้างในมีเพชร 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 เราต้องเอาเพชรออกมาให้ได้ <laughs> ข้างในมีอะไรเอ่ย โอ้โห ยังมีอีก เอ้ย ข้างในมีอะไรเนี่ย โอ้ยังมีอีก อื้อหือ
เป็นไง
ยังมีอีกนะครับ เอายังมีอีก ชิ้นกระติดเดียวยังมี โอ้ย ยังมีอีก เอาเฮ้ย แกะไงวะอันนี้ โอ้ย นี่ ยังมีอีก <laughs> ยังมีอีกนะครับ โอ้ย ยังมีอีก <laughs> โอ้ย กระดาษเขียนว่า แกะไปเรื่อยๆ โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ แกะอีกใช่ไหม แกะอีก แกะอีก โอ้ย ยังมีอีก อันกระติ๊ดเดียวยังมี อื้อหือ ยังจะมีอีกนะฮะ อันเล็กขนาดนี้ยังมีอ่ะ ยังมีอีก อื้อหือ ยังมีอีก โอ้ย ยังมีอีก โอ้ย เก็บกระดาษเร็ว กระดาษปลิว โอ้ย ยังมีอีกนะครับ อื้อหือ ยังมีอีกนะฮะ โอ้ย ยังมีอีกนะครับ <laughs> ข้างในนี้จะมีอะไรนะครับ
เกม
นี่แกะไม่ออกด้วย
นั่นคือกระดาษนะครับ
ข้างในนี้จะมีอะไร ติดตามตอนต่อไปใน โอ้โห แม่งยังมีอีกเว้ย
กูตายละ
โอ้โห นี่ไง ถึงแล้วมั้งเนี่ย ข้างในมีเพชร เขียนว่า
สวัสดี
สวัสดี
แดงใช่ปะ
เอาขนาดนี้เรามาถึงแล้ว ข้างในเขียนว่าสวัสดี นี่ข้างในเขียนว่าสวัสดีนี่ <laughs> โคตรกวนประ